สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ หลังจากเข้าฤดูฝนนะครับนี่ครับสวนผม ก็ทำความสะอาดแล้วก็จุดเผานะครับ การจุดเผาในสวนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะครับ บางครั้ง ละอองควันนะครับ ก็ไปลม ต้นไม้หรือต้นมะม่วงของเรานะครับ ต้นไม้ที่อยู่ในสวนนะครับทำให้แมลงก็ถูกไล่ไปด้วยนะครับ โดยอย่างยิ่งคือแมลงวันทองนะครับ ก็ที่สวนก็ใช้วิธีการ ดายหญ้านะครับแล้วไม่ใช่ดายอย่างเดียวนะครับ ตัดด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ทำความสะอาดนะครับ กล้วยที่ ไม่งาม หรือว่า กิ่งมะพร้าวนะครับ ที่อยู่ที่โคนต้นอะไรแล้วก็ทำความสะอาดนี่ตำลึงยังไม่ได้ดึงออกนะครับ นี่ครับตกจันแล้วครับ มะพร้าว2 ปีครับ นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ2 ปีตกจันแล้วนะครับ ก็ พอนั้นแล้วก็เอามาลมกันนะครับนี่ครับกล้วยจะไม่สวยครับหน้าแล้งเพราะว่าเราไม่ได้ให้น้ำนะครับ ที่สวนไม่ให้น้ำก็ไม่สวย แต่ก็เอาไว้ใช้นะครับ คือใบใช้ได้ นี่ครับก็จะตัดแต่ง ช่วงนี้นะครับ เข้าสู่ฤดูฝนแล้วครับ มะม่วงก็ตัดแต่งกิ่งพอประมาณครับ เพราะว่ายังเป็นต้นเล็กอยู่ทรงพุ่มก็ยังเป็นพุ่มเตี้ยนะครับ ก็ตัดพอประมาณ ต้นไหนสูงก็เอาออก ให้โปร่งเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็เอามาสุมนะครับสุมในสวนนะครับ เอาจุดในสวน แต่ต้องเว้นจากต้นมะม่วงเยอะหน่อยนะครับ ถ้ากระแสไฟแรงๆไอ้ไฟมันแรงลุกมากก็นี่ครับ ไม่ดีครับทำให้ ลามมะม่วงแล้วมะม่วงก็จะโสนเสียหายได้ อันนี้ก็จุด ในสวนเราก็ต้องระวังนะครับ จะให้ลามไปที่อื่น มันก็จะเป็นควนนะครับ ตอนจุดเราก็ไม่ได้มาถ่ายให้ดู เป็นควนแล้วก็จะ รมต้นไม้ในสวนเรา ไล่แมลงไปในตัวด้วยนะครับ นี่ ข่าครับปลูกตั้งแต่เริ่มทำ สวนทำช่องนะครับ ที่ผมเริ่มปลูกกล้วยพร้อมกับกล้วยครับก็ยังอยู่นะครับ แต่ละกอก็อยู่ครับกอใหญ่มากขยายก็กินไม่ทันครับเพราะว่า ใช้เฉพาะในครัวเรือนนะครับ เอาไปกินในครัวใน เวลาทำอาหารเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ขุดขายนะครับ ข่า หินข่าขาวนี่นะครับ หมดแล้วครับมะม่วงก็ยังเหลือ ปะปลายนะครับ อาจจะเห็นอยู่บ้างต้นสองต้น ก็มาดูในนานี่นะครับ ในนารุ่นที่2รุ่นแรก แล้วก็มะพร้าวครับมะพร้าวนะครับ ดีที่สุด นะครับ เพราะว่าได้กินทั้งปีแน่นอนครับ ถ้าปลูกแล้ว ติดลูกแล้วเขาก็จะ ออกลูกทยอย ไปเรื่อยทั้งปีนี่ครับ ส่วนแก้วขมิ้นตรงนี้มันไม่สวยครับไม่ขึ้นนี่ครับ เสาก็ว่างละ3 เสาแล้วตรงนี้ไม่ขึ้นเลยดูครับ อันนั้นก็ นั่นเป็นพันธุ์สีเหลืองนะครับ มาจากเวียดนาม ผมเอาของลุงมาปลูกครับลุง มีพันธุ์นี้เอามาปลูก นี่ครับ มันก็ไม่สวยครับก็ต้นฐานเขาก็เงี้ยแต่เราไม่ได้ให้น้ำตลอดก็เป็นอย่างนี้นะครับพึ่ง เทวดาอย่างเดียวเขาก็ขึ้นได้เท่าที่เขาจะมีแรงนี่ครับ เดี๋ยวต้อง เอามามัดนะครับวันนี้มารอบเย็นเลยครับ เอามัด มันตามมานี่เองมีหมาจรนี่ครับ นี่3-4 เสา นี่น้อยนาพันปักช่อง ตอนนั้นตรงนั้นแม่ตัดทิ้งไปแล้วต้นนะครับ มันมีอยู่ต้นหนึ่งตรงนั้นนี่ยังเหลือต้นนี้ คงจะปล่อยไว้ครับต้นนี้ เพราะว่าบอกแล้วว่าเหลือไว้หน่อยครับ <laughs> ให้มันมีหลายๆพัน นี่ครับมะม่วง นี่น่าจะเป็น3 ฤดูเหมือนกันนะครับ กิ่งนี้ก็เดี๋ยวต้องตัดนะ ก้านนี้ถ้า เป็นไปได้นี่น่าจะเอาไปให้ทวดนะครับ นี่1 เสา3 เสา4 เสาว่าง นี่ครับ ก็เหลืออย่างนี้แหละครับนี่ อันนี้น่าจะเป็น3 ฤดูครับ เหลืออยู่ลูกหนึ่งเพิ่งติด เหมือนที่บ้านเดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ดูครับที่บ้านห้วยที่บ้านผม มันมีอยู่สายพันธุ์หนึ่งที่เพิ่งเป็น ติดดอกก็มี นี่ครับ ก็นี่แหละครับการเผาก็ดีนะครับช่วย ไล่แมลงไปด้วยแมงมันทอง ไม่รู้ไปหมดหรือเปล่า เพราะว่าวันก่อนที่ผมอัปเดตนั้น เล่นงาน อ้าวแล้วนี่เป็นไรหักครับน้อยหนาผม ยังไงโอ้ มอดบุ้งกิน แน่นอนนี่ บุ้งกินครับ บุ้งกินคอโอ้ บุ้งกินคอครับนี่ครับถ้าน้อยหนาเขาดีครับ เขาจะผัดต้นแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆบางครั้งเราฟันอย่างเงี้ยที่ฟันไว้นะครับไม่ตายนะครับ ถ้าไม่ขุดง่าออก เดี๋ยว เขาจะรัดผมคอยดูนะครับนี่ก็แตกทรงพุ่มแล้ว แล้วแก้วมังกรที่ผมอัปเดตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ นี่ครับ1 อาทิตย์เองครับ ออกดอกแล้วครับติดดอกแล้ว คือตอนนั้นยังตุมๆอยู่เลยครับนี่บานแล้วนะครับรอยบานแล้ว เขาจะแอบบานตอนกลางคืนนะครับแก้วมังกรเนี่ย นี่ปีนต้น ต้นนี้ต้นรวยเลยนะครับ นี่ครับ เขาบานตอนคืน วันนี้ได้1 ดอกแล้วนี่ นี่ครับบานหมดแล้วด้วยนี่ สัปดาห์เดียวเองครับ บานกันหมดแล้ว ที่ผมอัปเดตให้ดูวันนั้น นี่นกแต่แต่วัด เป็นนกที่เตือนภัยเก่งครับ แสดงว่าไข่เขาจะต้องอยู่แถวๆนี้ แต่แวดนี่นะครับเขาจะร้องเสียงดังเพราะว่าเขา เห็นเรา เขาจะเตือนเลยแหละ นี่มีหมา ผมคุมครับ แสดงว่าอยู่ใกล้ลูกเขาครับเดี๋ยวไปดูกันครับ หมาตัวนู้นเห็นครับ แสดงว่าลูกเขาต้องอยู่แถวๆนี้แหละ เขาถึงร้องครับเนี่ยแต่แบบเปลี่ยนเรื่องนิดนึง แสดงว่ารังเขาต้องอยู่ละแวกนั้นครับ อยู่ใกล้ๆนี้ แล้วเขาจะต้อง ดูแลลูกเขาครับ เขาจะแบบหลอกให้หมา บินต่ำๆเหมือนหมาจะจับเขาได้อย่างเงี้ยแล้วหลอกให้หมาออกไปไกลจากพื้นที่ที่เขากกไข่อยู่หรือว่าลูกของเขาอยู่ครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับ ไปนี่ครับในหน้าผม ก็มารอบเย็นครับ พามาอัปเดตนะครับนี่ครับบานหมดแล้วครับแก้วมังกร สวยครับสวย ปีนี้น่าจะได้กินหลายลูกอยู่ ช่วงเย็นอากาศก็ดีครับที่สวน วันนี้เขาก็ ไถโล่งหมดแล้วครับมันยังเตี้ยมันก็ ไม่น่า กลัวเท่าไหร่ครับมองไปทางไหนก็ยังโล่งอยู่ แล้วมันสูงป่าก็รกครับ พามาดู นี่ครับ เนื้อหนา2 ปีครับนี่เนื้อหนา2 ปีต้นนี้ ได้กินลูกแล้วครับ2 ปี นี่ก็2 ปีครับต้นนี้2 ปีเหมือนกัน ปลูกเสริมพวกนู้นหลายปีแล้ว แต่เริ่มปลูกกล้วยนะครับ นี่ครับ ข่าก็ แตกกองเขาไปเรื่อยครับนี่ น้ำไอ ส้มโอครับนี่ครับกล้วยก็ฟันออกนี่แหละครับเพราะว่า กล้วยหน้านี้นะครับมันต้องมัน สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างครับที่สวนก็ไม่ค่อย ปล่อยไว้ก็ฟันออก แล้วก็ให้เขาขึ้นมาใหม่ ถ้าจะใช้ใบนะครับมะนาวครับ มะนาวมีใช้ครับไม่ต้องกลัวครับ เก็บไปแล้ว ชะอมครับได้ฝนก็เริ่มจะรัดยอดอีกแล้วครับ ปลูกดีๆนี่เป็นพืชเศรษฐกิจที่ขายได้ทั้งปีนะครับชะอมนะครับ แล้วก็รายได้ด้วยนี่ครับที่ผมบอก เจอแมลงวันทองเข้าไปครับ เคส ก่อนหน้านี้นะครับนี่ครับ นี่เสียแล้วครับ ผมก็เลย บอกแม่ครับ แม่วาลีก็ จัดการครับนู่นลูกหนึ่ง แม่วาลีก็จัดการเอามาห่อนะครับนี่ครับ ถุงลายๆนี่แหละครับ เอาไว้ครับละไว้ ที่ไม่เด็ดทิ้งบางลูกก็เพราะว่า ให้เขาตีเล่นไปครับ แล้วเขาจะได้ไม่ไปกวนลูกอื่นที่เรามัดถุงแล้ว นี่ครับแม่มันต้องมาห่อครับเพราะว่ามันมี คือไม่ใช้สารเคมีก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ ก็จะโดนโจมตีจาก แมลงวันทองตัวดีเลยครับนี่ เลยห่อแล้วครับแม่ จัดการห่อให้แล้ว หลายลูกเหมือนกันนี่ ชุดเล็กรุ่นใหม่ยังไม่ได้ห่อครับรุ่นใหม่ เดี๋ยวรุ่นใหม่ต้องมาห่อละ นี่ครับเสียหายไปเป็น 10-20 ลูกครับ ก่อนหน้านี้แม่ไม่ได้เข้ามาดูแค่วันสองวันเองแม่บอกครับ ก็ โจมตีเลยแมลงวันทอง ใครดูนี่ชุดเล็กครับ รุ่นถัดไป ยัง ไม่ได้ พอดีถุงห่อก็บอกแม่ละเดี๋ยว นี่ลูกนี้ก็เสียแล้วโดนเจาะแล้วปล่อยไว้ให้เขา เจาะเล่น ต่อ นี่ฮะแมลงวันทองมัน เขาย้ายมาจากมะม่วงอะครับ พอหมดหน้ามะม่วงเขาก็มาเล่น ส้มโอเราพอดีเลย ผลไม้ในสวนมันมีต่อเนื่องอะครับนี่ครับชะอม พอจะเล็มไปเจียวไข่ได้อยู่นะครับ มันมีหมามารอบเย็นครับเนี่ย หมาเราก็ไม่เห่ามันด้วย ที่มาเล่นไก่ผมอะครับ ไอตัวที่มันเล่นไก่ผมนี่แหละ หมดเล้าตอนนั้น มันหมาเราครับ หมาเราก็ไม่เห่าเขาเพราะมันเป็นหมาตัวเมียกับตัวผู้พอดีเลย ของเรามันตัวเมียตัวผู้มาหา นี่ ดูชะอมต่อครับนอกเรื่องบ้าง นี่ครับชะอมถ้าโดนฝนเขาก็เตรียมจะแตกยอดเลยนะครับ เก็บได้ครับนี่ นี่แหละครับชะอมก็พืชเศรษฐกิจที่ดีอย่างหนึ่งเลย ที่ปลูกไว้ในสวนแล้วก็สามารถที่จะ ทำชะอมขายได้ตลอดทั้งปีครับ พาชมครับสวนยามเย็น อากาศดีครับวันนี้ นี่ครับสวนผมส้มโอน่าจะถูกโฉลกแล้วครับ เดี๋ยวลงเพิ่มครับ ปลูกแซมในป่าน้อยหนานี่แหละครับ แล้วถ้า แนวทางดีๆนี่วางระบบน้ำครับเพราะว่า เห็นจากต้นนั้นแล้วเขาก็สมบูรณ์ดีออกลูกดี นะครับ เดี๋ยวแซมในป่าน้อยหนานี่แหละ แต่มะม่วงไม่ต้องกลัวครับดินแถวโคราชนี่มะม่วงชอบ นะครับอันนั้นนะดูครับพอ ไม่ได้น้ำนะครับแห้งปั๊บเนี่ยในหนาเขาจะโทรมเลยครับ เป็นลักษณะนี้คือเหี่ยวทันที ฝนไม่ตก ลูกก็ทำให้แบบมันไม่เต็มที่ครับ นี่ครับลูกก็ไม่สวย นี่ถ้าได้ฝนส่งหรือว่า ฝนแรงสัก2 ครั้งครับลูกก็จะโตสวยเลยเนี่ย ถ้าไม่ได้ฝนนะครับแล้วเราไม่ได้ให้น้ำอยู่แล้วเนี่ย แค่แกนแน่นอนครับเนี่ยลูกที่เห็นเนี่ย ไม่ได้กินแน่นะครับ นี่นาสำคัญเลยครับ ถ้ามี เหมือนเดิมมะม่วงเพิ่งออกช่อก็มีครับ <laughs> มาจากไหนไม่รู้สายพันธุ์อะไรต้นนี้แม่ก็ตอนเอามาเสียบยอดไว้เยอะครับหลายสายพันธุ์เลยครับเนี่ย นี่ครับตรงนี้ แกเสียบติดของแกไป ติดบ้างไม่ติดบ้างครับ ฝึกครับจน เสียบเป็นนะแม่นะ แม่วารีครับเก่งครับ ทำได้หลายอย่างเนี่ยครับแม่นาถ้าฝนไม่ส่งนะครับ แม่นาชุดนี้ก็ลูกจะไม่โตครับ นี่ ติดดอก แทงยอดใหม่ก็ติดดอกครับ ไม่ทันซะแล้ว หลกร่วง โอเค อันนี้ก็เก็บมาฝากครับ ชอบแก้วมังกรครับผม ประสบผลสำเร็จครับสองหลักนี้นะครับ ที่ผมพยายามเอาขึ้นหลักให้ได้ จากที่เขาอยู่ที่พื้นนะครับ เริ่มจากเขาอยู่ กับต้นสะเดาครับพอดีสะเดาตาย ก็เลยล้มลง ตอนทำสวนนะครับ สะเดาตายแล้วล้ม ก็เลยเอาหลักมาปักให้ พร้อมกันนะครับส่วนโซนนู้น หัก กิ่งเหล่านี้นะครับไปเสียบหน้าฝนไปปลูกไว้ ไม่ขึ้น ก็เลยอาศัยเอาหลักมาปักตรงจุดนี้ สองหลักนี่ครับขึ้นสวยเลยครับสองหลัก ไม่ได้ทำฐานแล้วครับพูดไว้ตั้งหลายรอบแล้ว นี่ก็ถ้าอย่างนี้นะครับขึ้นหลักสวยแล้ว เดี๋ยวก็เข้าหน้าฝนหนักๆผมจะเด็ดนี่แหละครับไปปลูกต่อครับแก้วมังกรปลูกง่ายครับ นี่ครับ เอากิ่งที่มีรากๆอย่างนี้ครับ ไปฝังดินแล้วก็ เกาะไว้กับตอเกาะไว้กับหลักเลยครับ ถ้าฝนดีน้ำดีเขาก็ไปครับเขาก็เกาะแล้วก็โตไปเรื่อย นี่มะม่วง ก็ขยายพื้นที่ปลูกออกไปเรื่อยๆแหละครับมะม่วง นี่แม่ทำสาวครับกอใหญ่นะครับนี่ขากอนี้ไม่ต่ำกว่า10 โลครับ รอยสางตัด ดูครับขาหินสวยครับ นี่โซนนี้มาปลูกเพิ่มครับ มะม่วง ขยายพื้นที่ปลูก ไปไหนแล้วแต่แวด ไม่ยุ่งละ เราก็ไม่ไปยุ่งเขาครับปล่อย นี่ ขยายโซนปลูกไปครับอันนู้นเป็นสะเดาจืด สะเดาทวายนะครับ นี่มะม่วง กล้วย รอยแม่มาสางก็สะอาดเลย นี่ไปนู่นเลย โอ้หมดแล้วครับมะม่วง แมลงก็หายนะครับหมด เจ้า โอ้กลิ่นควนมีอยู่ นี่ครับ ตอนนี้มะพร้าวก็ติดจันเยอะแล้วนะครับนี่ครับ เป็นมะพร้าว แกงนะครับมะพร้าวคั้นกะทิ ติดจันโซนนี้ติดจัน หลายต้นแล้วครับ ต้นไหนสมบูรณ์ก็ไปแล้วครับติดเลย ก่อนเพื่อนเลย ต้นไหนที่ไม่ สมบูรณ์ก็นี่แหละครับ นี่ครับมีหมาจรมาเนี่ย มะม่วงก็โซนนี้น่าจะปลูกเพิ่มครับเพราะว่าโซนนี้เอาไผ่ออกแล้วนะครับ โซนรั้วเอาไผ่ออกแล้วเดี๋ยวเราก็จะปลูก เราจะปลูกพวก น่าจะเป็นมะม่วงครับขุดหลุมไว้แล้ว มะม่วงมะพร้าวนี่แหละครับแซมกันไป เพิ่ม นี่ครับ เขียวสวยเลยครับ ไม่สวยอย่างเดียวของที่สวนนะครับคือ นี่ฮะ ไม่เข้าใจว่า พวกตระกูล ลำไยกับเงาะนี่ ปลูกยังไงครับ ยังไม่ได้กินผลนะครับยังไม่ได้กินลูก นี่ก็น่าจะเป็นลำไยครับ ตรงนู้นก็ลำไย นะครับ นี่ ส้มโออีกต้นหนึ่งครับ มะพร้าวแกลนก็เริ่มดีขึ้นแล้ว อันนี้ตกจันแล้ว ตกจันนะครับพวกมะพร้าวแกงมะพร้าวกะทิ นี่ ทอง อันนี้ยอดแต้ว โหยแมงกินของผมซะปลุเลย นี่จะเก็บไปกิน ลาบนะครับกับลาบ นี่ฮะ ลาบหมู ไม่ทันแมง อีกต้นหนึ่งอยู่กลาง ทุ่ง มันสำปะหลัง ต้นใหญ่ต้นนั้น เข้าไปไม่ได้ มืดและลึก แต่นี่ดู แมง เล่นซะไม่เหลือเลยครับดูดิ กินกับลาบหมูลาบก้อยอะ ได้หมดเลยครับอร่อย คนที่ชอบผมชอบเลย ยอดแต้วครับยอดแต้วจะมีรสเปรี้ยวๆนะครับ ตะวันกำลัง รับขอบฟ้าเลยครับ ที่ด่านขุนทดนะครับ ก็นี่ก็ปิดคลิปที่ยอดแต้ว โดนแมลงโดนแมง น่าจะเป็นแมงอีนูนนะครับตอนคืนมาลง กินสปลุเลยครับสาแต่งกิ่งไว้ โอ้ ดู นี่ ก็เก็บมาฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็พามา ชมสวนดูครับ วันที่ อากาศดีๆครับ เข้ามาดูสวนชมสวนเล่น นะครับ โดน แมงเล่นซะ โอเคครับนี่ครับบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มครับ สวัสดีและขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ